ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เราก็อยู่กับเกม I This Horror Game นะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับลักษณะและจุดเด่นของผีแต่ละตัวนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มกระสือตัวแรกนะครับ ลักษณะของเธอเนี่ยก็คือมีศีรษะที่ลอยได้นะครับ และมีผมยาวสีดำนะครับ ดวงตาของเธอเนี่ยเป็นสีแดงนะ มีเลือดไหลออกมาเล็กน้อยนะครับ ขากรรไกรของเธอเนี่ยก็เต็มไปด้วยฟันที่แหลมคมนะครับ โดยเฉพาะมีเขี้ยวแหลมสองอันนะครับ คล้ายๆกับแวมไพร์นะครับ แก้มของเธอเนี่ยมีรอยฉีกขาดขนาดใหญ่นะครับ ทำให้ปากเนี่ยดูเหมือนยิ้มกว้างอยู่ตลอดเวลานะครับ โดยผิวของเธอเนี่ยซีดจนหมดนะครับ ใต้คอของเธอเนี่ยมีอวัยวะห้อยอยู่นะครับ คล้ายๆกับลำไส้นะครับ แต่อาจจะไม่ใช่นะครับ อาจจะเป็นหลอดอาหารก็ได้นะครับ ส่วนจุดเด่นของกระสือนะครับ ก็คือน่ากลัวนะครับ แค่นั้นเองนะครับ สำหรับใครที่คิดว่าเออกระสือเนี่ยมันมีจุดเด่นของมันอยู่นะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่รู้นะครับ มาต่อกับชาลีของเรานะครับ ลักษณะของชาลีเนี่ยก็คือรูปร่างหน้าตาที่แปลกประหลาดนะครับ ก็คือเป็นผีที่มีลักษณะคล้ายกับโครงกระดูกของมนุษย์นะครับ เขาเนี่ยมีดวงตาสีเหลืองขุ่นนะครับ มีกะโหลกขนาดใหญ่นะครับ ฟันหายไปสัก สองถึงสาม ซี่นะครับ นายโดนผมต่อยนะครับ ไม่ใช่นะ <laughs> นะครับ และมือของเขาเนี่ยมีกรงเล็บยาวสี่อันนะครับ สี่ถึงห้า อันนี้แหละนะครับ อ่ะ มาต่อกับจุดเด่นของชาลีนะครับ จุดเด่นของชาลีเนี่ยก็คือ teleport ไปยังรูปภาพต่างๆได้นะครับ ซึ่งเป็นผีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ถือว่ารับมือยากมากนะครับ เพราะว่ามันจะ teleport ไม่หยุดเลยนะครับ ถ้าเราเนี่ยอยู่ในระดับที่มันยากมากนะครับ ด้วยความที่มันเร็วอ่ะ เออ ก็เลย อย่างนั้นแหละนะครับ แม่งทะลุเข้ารูปภาพนะครับ อ่ะ อันดับต่อมานะครับ ก็คือสุนัขปีศาจนะครับ หรือเรียกมันว่า กู๊ดบอยก็ได้นะครับ มันเนี่ยคือสุนัขที่มีสีเทานะครับ ผิวของมันเนี่ยเต็มไปด้วยขี้กากนะครับ และมีรอยย่นนะครับ มันเนี่ยมีหางที่สั้นมากนะครับ ปากของมันเนี่ยเต็มไปด้วยฟันที่มีรูปร่างแหลมคมนะครับ และมีรอยย่นบริเวณจมูกนะครับ มันเนี่ยยังมีเท้าที่แข็งกระด้างนะครับ เล็กๆอยู่นะครับ และมีกรงเล็บแหลมคมเล็กๆนะครับ มันเนี่ยมีหัวที่รูปร่างเป็นบล็อกนะครับ จมูกของมันเนี่ยเล็ก หูเนี่ยเล็กนะครับ และก็ไม่มีตานะครับ ส่วนจุดเด่นของสุนัขปีศาจนะครับ ก็คือเมื่อเจอผู้เล่นเนี่ยมันจะวิ่งเร็วมากนะครับ ถ้าเป็นระดับที่มันยากมากๆนะครับ ผมบอกเลยนะ ไม่โคตรเร็วนะครับ แต่ก็สามารถแก้ทางมันได้ด้วยเนื้อนะครับ อันดับต่อมานะครับก็คือแม่มดนะครับ หรือเรียกว่าเออร์ชูล่าก็ได้นะครับ ลักษณะของมันเนี่ยก็จะเป็นคนแก่ๆนะครับ มีผิวสีเทาอมเขียวนะครับ มีผมสีดำนะครับ แต่ก็มองไม่เห็นนะครับ ดวงตาเนี่ยไร้วิญญาณนะครับ และจมูกและฟันเนี่ยคดเคี้ยวนะครับ และสวมหมวกแม่มดสีน้ำตาลอมเขียวนะครับ พร้อมหัวเข็มขัด ร่างกายท่อนล่างเนี่ยแทนที่จะเป็นขานะครับ แต่ก็เป็นทางด้านวัตถุถังนะครับ มีเขานะครับ และมีที่จับด้านข้างนะครับ ในมือของมันเนี่ยคืออีโต้นะครับ ไม่ใช่นะ <laughs> มันก็คือไอเทมที่ฆ่าเราได้นะครับ ก็คือน่าจะเป็นไม้กางเขนนะครับ จากที่ผมเล่นมานะครับสำหรับจุดเด่นของเออร์ชูล่านะครับ หรือแม่มดนะครับ คำสาปที่อยู่บนพื้นนะครับ ซึ่งต้องกดให้โดนสีเขียวนะครับ แต่ถ้ากดพลาดแล้วเนี่ย เราเนี่ยก็จะได้รับสถานะมึนงงนะครับ และเดินช้านะครับ ซึ่งถ้าเล่นในระดับที่มันยากมากๆนะครับ เราเนี่ยมีโอกาสตายสูงมากนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ถ้ามีอันไหนผิดพลาดนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ